นะครับ
ส้มโอหวานไหมเจ้าแม่แม่
โอ้โหส้มโอต้นข้าวเนี่ยหวานที่สุดแหละ
หวานเจี๊ ยบเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ หนูเหลือบไปเห็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะพี่ปิงเค้กหรือเปล่า
อะไรเอ่ย เค้ก
เค้กก้อนใหญ่มาก หนูว่ามีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อ้าวว่ามา ยาวแล้ว
คือพี่ปิงคะขอบคุณค่ะ
ครับ
โหร้อยรูปเลย ขอบคุณค่ะ เอ่อพี่ปิงคะเนี่ยเมื่อกี้หนูอยู่ข้างๆตรงนี้ใช่ไหมดูน้องๆร้องเพลงเพราะมากแล้วก็นู่นหนูเหลือบไปเห็นเค้กหนูก็
ครับ อ่า จ้า อ่า
คุณนิวเขาก็พูดใช่ไหมคะว่า
ครับ
ข้าวครูไม่ขออะไรมาก
ขออะไรจ๊ะ
ครูอะสุขสันต์วันเกิดนะเขาบอกงี้สุขสันต์วันเกิดนะครูอะรักแล้วก็เป็นห่วงไอ้ข้าวตลอดนะอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกครูไม่ขออะไรมากวันเกิดแกปีเนี้ยขอให้หนูอ่ะ
อ่า อ่า
แบ่งเค้กให้ครูสัก
<laughs>
ชั้นหนึ่งเขาบอก
ก็ใช่เนาะอาจารย์นิวเนาะ
แบ่งให้ครูสักชั้นหนึ่งอ่ะครูก็พอใจแล้วเขาบอกเงี้ย
เวลาตัดเค้กก็ต้องให้ผู้มีพระคุณให้คุณยายให้คุณนิวให้อาจารย์นักดนตรีให้พี่ด้วยโดยเฉพาะ
พี่ปิงคะ จะบอกว่าไม่ต้องหั่นเพราะสุดท้ายแล้วทั้งก้อนนั้นอ่ะ
โอ้คนที่ไหนเรียกหั่นเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะตัดเหรอ
ตัดที่
ไม่ต้องตัดพี่ปิงเพราะอะไรรู้ไหม
อ่าทำไมจ๊ะ
ทั้งก้อนนั้นอ่ะของย่าหมดเลย ไม่ใช่ของหนู ยายนีรวบหมด
พูดถึงเรื่องนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องอาจจะไม่รู้
ค่ะ
ว่าทำไมต้นข้าวถึงต้องใส่กระโปรง
ค่ะ
เพราะว่าใส่กางเกงแล้วมันมีกระเป๋าครับ
พี่ปิงอย่าจี้ดิ
เหตุผลนิดเดียวเลย
โห เขาก็รู้กันหมด
เออใส่กระโปรงมันไม่มีกระเป๋าดี
อยากให้ย่าร้องเพลงคู่กับหนูอ่ะเขาบอก
โอ้โห ให้มาเถอะนะ
คุณย่ารู้ดีเดินมาเลย
ย่าฮะเรียน
พร้อมเสมอ
นิดนึงย่ามา
แต่หนูอะกลัวอะไรอย่างหนึ่งอะดิพี่ปิง
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นการประชันกัน
นี่
ว่าย่ากับหลานเนี่ยใครจะร้องเพราะกว่ากัน เดี๋ยวเรียกมาร้องช่วงท้ายๆหน่อย
เดี๋ยวย่าแกะเพลงไว้เลยนะเดี๋ยว
แม่แม่รอเลย รอเลยนะคะแม่เดี๋ยวให้ย่ามาร้องด้วยวันนี้ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวหนูขอฟีเจอริงกับอาจารย์แคมป์ก่อน
ทุกท่านที่เคารพครับ
ค่ะ
ต้นข้าว ถือว่าเป็นศิษย์น้อง อาจารย์แคมป์ถือว่าเป็นศิษย์พี่ ของคุณครูนิวครับวันนี้ศิษย์พี่และศิษย์น้อง จะร้องเพลงเล่นเปียโนไปด้วยกันบทเพลงเพราะๆครับกับโลกใบนี้ที่ไม่แน่นอนคนกล่อมโลกครับ
กล่อมโลกเดียวได้ ให้หาย วังเว ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกกลอง เพลง จงแทรกซองสู่พระพงดงดอน กล่อมสิ่งคอนทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆา สู่ฟ้า ไพร เทวองค์ใด ทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้ จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชิมพลี วัง กลางทะเล แสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่พร้อมแทรกซองสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที กลางทะเล แสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยวไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่ ร้องแทรกซองสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดี และปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสาม นาที ฟังเสียงเพลงนี้ จากคนยากไร้ เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที
เสียงเพลงเพราะๆสามนาทีคือละครสั้นของพวกเราชาวลูกทุ่งครับนี่คนกล่อมโลกของอาจารย์คมศรีทองทองเนาะนะครับมอบให้กับพี่น้องชาวท่าม่วงโดยเฉพาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับผมอ่ะช่วงนี้ละกัน
ครับ
อ่ะ <laughs> วันนี้นะครับผมถือว่าบรรยากาศที่เป็นกันเองนะครับก็ใครมาจะซื้ออะไรมากินก็ได้
ครับ อะไรต่อ ค่ะ ไม่เป็นกันเองก็ไม่ได้แล้วค่ะพี่ปิง เพราะเมื่อกี้หนูวิ่งรอบงานมาแล้ว แล้วหนูก็โบกมือให้เขาไปทั่วเลยเขาอะขี่รถมาใช่ไหมเขาบอกว่าขี่ขี่รถ
อ่า ที่รถเออเอา ที่รถก็ที่รถเอา
อ้าว ขี่รถมาใช่ไหมหนูก็
ครับ
อ้าวไปไหนคะหนูยังไม่ได้ขึ้นเวทีเลย
อ่า
เงี้ยเขาเขาก็เลยจอดเลยพี่ปิง
จอดเลยจอดจอดแล้วทำไง
จอดเลยค่ะ เขาบอกไม่ดูอะกลับแล้ว
เออ
ขึ้นช้า
ก็ได้เห็นแล้วจะเรียกเอาอีก เออเอา
ค่ะหนูก็เลยรีบขึ้นเวทีมาเลยกลัวไม่ได้ร้อง
อ่า <laughs> อ่ะบทเพลงสนุกสนุกขยับจังหวะสักนิดหนึ่งสักช่วงหนึ่ง
ค่ะ ฟังเพลงสนุกสนุกอีกสักหนึ่งช่วง